ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเบลเลยนะครับผม อ่ะก็ผมก็พามาเล่นเกมอันสวีทโบนันซ่าเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายออโต้ BG 16แพทย์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่นะครับผมนะก็เป็นค่ายใหญ่อยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่น่าเล่นนะครับมา ก็ได้ค่ายใหม่มาเล่นอีกแล้วนะครับ อภินิหารยุทธใหม่ครับผม ต้องจัดหนักสักหน่อยแล้วนะครับอภินิหารยุทธใหม่ เบ็ด540ไปเลยนะครับ 54,000ไปเลยเนี่ย อภินิหารยุทธใหม่เฮ้ยอภินิหารยุทธใหม่เฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยแววเกลือมาแล้วเอ้า free game ใน free game ครับผม ฟรีในฟรี Free spin ขวางเทียต้องไม่ combo อะไรเลยนะครับผมนะ คุณลอยคุณลอยคุณลอยตุ๊บตุ๊บ เอาคุณลอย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 ตุ๊บตุ๊บ คุณลอยคุณลอยคุณลอย คุณลอยคุณลอยตกตุ๊บ คุณลอยคุณลอยตก สวยโอ้ยแตกพี่น้องเปิดแรกแหกมันคูณเต็มจอนะครับ เท่าไหร่ได้ 6,600 เตี่ย 6,600 คูณ44ก็เตะมาสิครับผมเย็ดแค่ มาอีกแล้วครับผมสวีทโบนันซ่านะครับผมนะตูมเดียวเน้นๆครับผม เป็นยังไง หอมหอมหอมไปหนึ่งทีนะครับรู้เรื่อง โคตรโหดโคตรโหด มึงอย่าจื้อบัดนี่มึงอย่าจื้อบัดนี่ หอมหอมหอมไปอีกหนึ่งทีนะครับ อภินิหารยุทธใหม่ครับผม ไม่เจอตูมเดียวเนียนๆเลยครับพี่ดอกเอ้ย คุณลอยคุณลอยคุณลอยตกตุ๊บ คุณลอยคุณลอยตกตุ๊บ คุณลอยคุณลอยคุณลอยเอา คุณลอยคุณลอย โอ้โหได้แค่คูณ10นะครับเอา 20,000 พอได้ก็ไปก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าว 300,000 ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างนะครับผมนะ คุณร้อยคุณร้อย คุณร้อยคุณร้อยตกตุ๊บ โอ้ได้แค่คูณหาวะพี่น้อง เฮ้ย เปิดเดียวรู้เรื่องอ่ะพี่น้อง 320,000 อ่ะ มาคืนกำไรให้ลูกค้าหน่อยละกันนะครับ พูดเร็ว <laughs> ไอ้สักไม่พี่น้องนะ จังไดก็ทุน 100,000 เขาได้กำไร 200,000 แล้วเนาะ คืนกำไรให้เขาจักหน่อยละกันนะครับผมนะ ถ้าแตกเอายิกเลยครับ เนี่ย อันนี้ไม้คืนให้นะครับผมนะ ถ้าแตกก็เอาอีก อู้ คูณร้อยบ่แตกพี่น้อง บางหันนี่ ถ้าแตกก็เอาอีกนะครับ <laughs> อีหลีนี่แหละ ถ้าแตกก็เอาอีกอีหลีนี่แหละ บ่ปานนี้แล้วพี่น้อง คืนให้แล้วเมียใหม่หนึ่งเมีย เวลาข่อยเสียก็บ่คืนให้ข่อยจังซี่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวครับ กับข้าว คูณร้อยตุ๊บตุ๊บ โอเคนะครับ โดนไปอีกครับผม อ่ะ เบียด 360 ไปครับผม คืนอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ เวลาข่อยเสียคือบ่คืนจังซี่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จังไหนก็ถือกำไรในมือแหละครับผม 200,000 หนอๆ อลังการงานสร้างครับผม นี่แม่จะเอิ้นว่าสวีทโบนันซ่าเนาะ คูณร้อย คูณร้อย คูณร้อยตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย คูณร้อย คูณร้อยตุ๊บตุ๊บ เอาคูณร้อยมาเลย เอาคูณร้อยมาเลย จังหวะนี้ โอ้โห ได้แค่คูณสองพี่น้องเอ้ย ไม่น่าจะแตกแล้วนะครับ เบิ่งจากสถานการณ์ น่าจะเบิดแล้วนะครับ แตกบั้งเดียวเบิดเลยพี่น้อง <laughs> เอ้ย บั้งโหดๆ <coughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่พี่น้องเอ้ย กับข้าวครับ กับข้าว จบครับผม พอ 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 เลิก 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 คืนให้สองไม้พอแล้วครับผม เอา โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันสวีทโบนันซ่านะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายออโต้ BG 16 เพชรนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะ ก็เป็นค่ายมาใหม่นะครับ ก็เป็นค่ายใหญ่น่าเล่นอยู่นะครับผมนะ ไปครับผม ถือกำไร 200,000 หนีอาลาดเลยละกันเนาะ บ๊ายบายครับมุ้ย